ข่าวฟุตบอลไทยวันนี้ วันที่ 7 สิงหาคม 2567 ราชบุรี FC เอาชนะสมุทรสงครามซิตี้ 1-0 ในเกมอุ่นเครื่อง ก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ของไทยลีก 2024-2025 ณ สนามซ้อมดราก้อนโซล่าปาร์ค ผลการแข่งขันนี้เกิดขึ้นจากการทำประตูของกรวิทยาในช่วงครึ่งแรกของเกม การแข่งขันนี้ถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีสำหรับทัพราชันมังกร ก่อนที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดในวันที่ 11 สิงหาคม 2567 เวลา 6 โมงเย็น แม้ว่าสมุทรสงครามซิตี้จะแพ้ในเกมนี้ แต่พวกเขาก็ได้แสดงให้เห็นถึงการเล่นที่มีวินัย และความมุ่งมั่นในการต่อสู้ ซึ่งจะเป็นประสบการณ์ที่ดีในการปรับปรุงทีมสำหรับฤดูกาลที่กำลังจะมาถึง การเตรียมตัวและการเล่นในเกมอุ่นเครื่องนี้ จึงเป็นการวัดความพร้อมของทั้งสองทีม ในการเข้าสู่ฤดูกาลใหม่ ก่อนรับชมข่าวต่อไป อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องของเรานะครับ ถ้ากดแล้วไปชมข่าวต่อไปกันเลยครับ สมุทรปราการซิตี้เสริมแนวรับด้วยการคว้าตัวณัฐกฤตทองนพคุณ แนวรับมากประสบการณ์จากกระบี่ FC มาร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วณัฐกฤตทองนพคุณในวัย 32 ปี สามารถเล่นได้ทั้งตำแหน่งแบ็กซ้ายและเซนเตอร์ฮาฟ โดยในฤดูกาลที่ผ่านมา ช่วงที่ 2 เขาได้ลงเล่นให้กับกระบี่ FC ทั้งหมด 5 เกม ด้วยประสบการณ์ที่มีอยู่ณัฐกฤตจะสามารถช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับของสมุทรปราการซิตี้ได้อย่างแน่นอน การเสริมทัพครั้งนี้ ถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีสำหรับสมุทรปราการซิตี้ในการแข่งขันฤดูกาลนี้ที่กำลังจะมาถึง การเสริมแนวรับด้วยนักเตะที่มีประสบการณ์อย่างณัฐกฤตจะช่วยให้สมุทรปราการซิตี้มีความมั่นใจในการป้องกัน และสามารถยืนหยัดต่อสู้กับทีมอื่นๆ ในลีกได้อย่างมีประสิทธิภาพ มหาสารคาม เอสบีทีเอฟซี สโมสรน้องใหม่ในไทยลีก 2 ได้ประกาศคว้าตัวชัยภัทรหนบรรเลง ผู้รักษาประตูมากประสบการณ์มาร่วมทีมสำหรับฤดูกาลนี้ ชัยภัทรหนบรรเลง เริ่มต้นการค้าแข้งอาชีพกับทีมชาติชุดนักเรียนไทยรุ่น 18 ปี และคว้ารางวัลชนะเลิศอันดับที่ 3 ในศึกชิงแชมป์เอเชีย จากนั้นเขาได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับหลายสโมสร ทั้งในไทยลีกและทีมชั้นนำอื่นๆ เช่น จามจุรียูไนเต็ด นครสวรรค์ FC ปากน้ำโพ NSRU FC BBC UFC อยุธยายูไนเต็ด ชัยนาทฮอร์นบิน กระบี่ FC และ VRN เมืองนนท์ FC การเสริมทัพครั้งนี้ของมหาสารคาม SBT FC ถือเป็นการเตรียมความพร้อมที่สำคัญในการต่อสู้ในฤดูกาลใหม่ การมีชัยภัทรหนบรรเลงในทีม จะช่วยเสริมความมั่นใจและความแข็งแกร่งในการป้องกันของทีมอย่างแน่นอน พีทีสตูล FC เจอข่าวร้าย นักเตะบาดเจ็บหนักก่อนเปิดซีซั่นนี้ เมื่อกิติกรเขตภารา ผู้เล่นของทีมได้รับบาดเจ็บในเกมปรีซีซั่น และต้องพักรักษาตัวนานถึง 6 เดือน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในเกมที่ พีทีสตูล FC บุกพ่าย พีทีประจวบ FC ทีมจากไทยลีก 1 ด้วยสกอร์ 1-2 ที่สนามซ้อมของสโมสร พีทีประจวบ FC กิติกรเขตภารา หรือเจ้าบุ๊กเป็นผู้เล่นสำคัญของทีม และการบาดเจ็บครั้งนี้ถือเป็นการสูญเสียใหญ่สำหรับ พีทีสตูล FC โค้ชดุลอดุลหมื่นสมาน ต้องเร่งหานักเตะมาทดแทน และเตรียมทีมให้พร้อมสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลใหม่ที่มีความท้าทายสูง ผลงานของ พีทีสตูล FC ในฤดูกาลที่ผ่านมาจบอันดับ 4 ของตาราง ซึ่งในปีนี้ทางผู้บริหารสโมสร ตั้งเป้าหมายลุ้นไปเล่นรอบแชมเปี้ยนลีกให้ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ และถ้าไม่อยากพลาดข่าวฟุตบอลใหม่ๆ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้อัปเดตข่าวสารกันทุกวัน ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ